Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมากครับผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณจามิกรนะผมและคุณ Star Vader ธีรพัฒน์มากๆครับที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับผมในคลิป EP วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ครับผมกลับมาพร้อมกับของใหม่ครับที่เพิ่งออกนะครับผมนั่นคือเจ้าชุดนี้นะครับผมนะนั่นคือชุด VCP นะครับผมนะ01 นั่นเองนะครับหรือว่าเป็น collector pack นะครับผมของภาค V ชุดแรกนั่นเองนะครับนะก็ชุดแรกครับมันชื่อทีมว่า Q4 เลยนะครับผมก็จะเป็นของนะครับต้องเข้าทำความเข้าใจก่อนนะ CP กับ BT จะไม่เหมือนกัน คืออันเนี้ยมันจะเป็นแค่ระดับหัวแรขึ้นนะครับผมแล้วก็จะเป็นการ์ดฟอยล์สำหรับคนอยากทำหรูนะครับผมนะแต่ว่ามันจะไม่มีพวก common นะใครที่มาเปิดปุ๊บแล้วบางอย่างอย่าง Oracle หรือว่า Nova อย่างเงี้ยถามพี่ทำไมยังเล่นไม่ได้คือมันไม่มี common ไงนะครับนะตัวเริ่มอะไรอย่างเงี้ย trigger ก็ยังไม่มีให้นะครับผมนะโอเคก็เป็นทีม Q4 ครับก็คือชุดของ 4 คนนะครับในทีมก็คือจะมี Royal Kangero นะครับผม Oracle Think Tank แล้วก็ Nova Grappler นั่นเองนะครับนะโอเค มาดูกันข้างหลังนิดนึงนะครับผมนะข้างหลังนะครับก็จะบอกว่านะครับในชุดนี้นะครับจะมีแบบทั้งหมด 45 แบบนะครับผมนะไม่รวม SP อีก 8 แบบนะครับ1ซองบรรจุ 4 ใบซองหนึ่ง1กล่องมี 20 ซองนะครับผมนะจะมี SVR ทั้งหมด 4 แบบ VR 4 แบบ Triple R 8 แบบ Double R 12 แบบ แล้วก็ R 7 แบบครับแทนอย่างที่บอกไปก็มี Royal Paladin Kangero Oracle Think Tank Nova Grappler นั่นเองนะครับผมนะโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมนะด้วยโลกแห่งมายาครับนะเราเปิดกันไว้แล้วนะครับผมนะเกอืชเปิดขึ้นมาครับก็จะมีของแถมมาให้นะครับผมนะนั่นคือเจ้านี้นั่นเองนะครับนะจะเป็น กิฟต์นะครับผมนะในตอน TD เนี่ยมันจะมีแต่ Force มาให้ใช่ไหมอันนี้จะมี Accel กับ Protect มาให้นะครับนั้น1บล็อกเนี่ยจะให้มาทั้งหมด อย่างละ2ใบนะครับรวมเป็น6ใบเลยทีเดียวนะครับนะก็จะมีตามนี้นะครับนะอย่านั่งเฉยครับแกะสิครับ นะอ่ะเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับ20ซองนะครับผมนะนี่จะมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ ทั้งหมดมี4 clan ครับหลักๆในนี้เดี๋ยวเราจะเปิดกันวันนี้เปิดทั้งหมด2บล็อกนะครับผม นะเปิดไม่เยอะครับตังค์ไม่มีแล้ว นะครับอ่ะ ซองที่1ครับฉีกกันให้ดูตรงนี้เลย นี่ก็จะเป็น Nova Grappler นะครับอ่ะทิ้งก่อน Nova Grappler นะครับผม Kangero PG ครับของ Royal Paladin นั่นเองแล้วก็ Ashura ครับของ Nova Grappler นะครับเป็นตัวรองนั่นเองนะครับ นะ เขาบอกว่ามี SVR เดี๋ยวเราจะดูกันว่าได้หรือเปล่านะครับ PG ครับอันนี้เป็น PG เกรด1ของOracle Think Tank นะครับเกรด2ของ Oracle Think Tank นะครับ PG Draw ของ Nova นะครับผมแล้วก็ Soul Saver ครับผมของ Royal Paladin นะครับ ซองต่อมาครับผม หมาเกรด2 Royal Paladin ครับ PG เกรด1ของโนวาครับคังเอโร่ครับตัว3ตัวรองแล้วก็เป็น VR นั่นเองนะครับผม Waterfall นะครับนะเป็นนูนด้วยนะครับนะถ้าจับดูสัมผัสดูจะรู้เลย อ่ะ ซองต่อไปครับ โนวาแกบเลอร์นะครับ Oracle Think Tank นะครับผมกว้าง Oracle ตัวนี้เก่งนะจริงๆนะครับแล้วก็เป็น VR นะครับผมเป็น VR ของ Oracle Think Tank นั่นเองนะครับนะ โอเคต่อมาครับ เริ่มที่คางเงโร่นะครับ PG Oracle โอ้ PG Draw Oracle แล้วก็ SP ครับผมอาชูล่านะครับผม นะ เนี่ยมีคนนั่งยิ้มแน่ค่ะบอกให้ออกไงนี่ไงมาแล้วพอใจยัง นะครับนะคางเงโร่ครับเป็น Vortex นะครับผมอันนี้ของ Oracle นะครับมีของ คางเงโร่แล้วก็อาชูล่านะครับผมธรรมดาอีกตัวหนึ่ง นะครับของ Royal Paladin ครับเกรด1จิมินี่ครับผมนะของ Oracle ตัวตีก่อนนะครับของโนวานะครับแล้วก็เบอร์เซิร์ครับผมของคางเงโร่ โนวาแกปเลอร์ครับตัวใช้ของมันเลยนะครับโนวาอีกเช่นกัน Oracle Think Tank ครับแล้วก็เป็น SP Berserk ครับ สองต่อมาครับผมตัวไว้เล่นกับ High Dog Breeder นะครับอากาเนะนะครับอันนี้ของคางเงโร่นะครับ Royal แล้วก็ SP ครับ Silent Tom นะครับนะประมาณครึ่งบล็อกแล้วเนาะที่เปิดไปนะครับ Nova Grappler เหมือนเดิมนะครับ Nova Grappler Oracle ครับแล้วก็ Soul Saver Dragon ครับ Royal Paladin มา ของคางเงโร่ครับผม คางเงโร่นะครับ Royal Paladin แล้วก็ของคางเงโร่ครับ เอลโมใช่ไหมชื่อเอลโมป่ะ อ่ะ โนวาแกปเปอร์ครับผม Royal Paladin PG Draw ของ คางเงโร่แล้วก็ ตัวของตัวเกรดหนึ่งที่ไว้ ride ของ Oracle Think Tank นะครับนะมันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับ PG ธรรมดาของ Nova นะครับผม PG ของ Oracle เฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ยนะครับเกรด2 Nova ครับใบนี้เป็นใบใช้ใบหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ High Dog Beater ครับอากาเนะ Royal Paladin Oracle Think Tank นะครับ Royal Nova แล้วก็ SP ของOracle นะครับก็ตอนนี้ SP เหลือไม่มีของ Royal อันเดียวที่เปิดได้นะRoyal Paladin ครับ Oracle Think Tank Nova แล้วก็อามาเทเลเซครับ Oracle Think Tank Nova Grabber ครับผมOracle Think Tank Royal Paladin แล้วก็ VR ของ Nova Grabber ครับ Perfect Riser มันจะมี VR ไหมวะ SVR ไหมวะ
รอลุ้นเอา
Oracle Think Tank นะครับผมคังเอโร่แล้วก็ Oracle Think Tank แล้วก็ High Dog Breeder ครับอากาเนะมันออกเยอะมาก High Dog Breeder
สามตัวปะ
Nova ใช่ Oracle ครับคังเอโร่แล้วก็ Silent Chom นะครับ คังเอโร่ครับผม Oracle Think Tank คังเอโร่แล้วก็ VR ของ Royal นะครับ Alfred แล้วก็ซองสุดท้ายครับมันจะเป็น SVR ไหมวะ
มันเป็น SPR ชูล่าไคเซอร์
เฮ้ยมันไม่มี อ่ะไอโนวาครับ Oracle ไอ้นี่ปุ๊บไม่มีมี Berserk แทนนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราขอสรุปบล็อกนะครับ SP ออกบล็อกหนึ่งก็อย่างที่เห็น4ใบแล้วก็ทุกอันจะมี VR นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูอ่ะอย่างนี้ Waterfall ปุ๊บนี่ อันนี้ก็จะเป็น Perfect Riser แล้วก็อันนี้จะเป็น Imperial Lotter คุณจำชื่อได้ไงวะ เล่นบ่อยแหละ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็น Alfred นะครับคือเอาง่ายๆ1บล็อกตอนนี้คือได้ VR ครบทุกแบบแน่ๆนะครับนะแล้วก็ SP 4ใบนะครับนะแต่ว่าที่สุ่มหลักๆนี่ก็จะเป็นในส่วนของVSVR แทนนะครับผมไม่รู้อีกบล็อกหนึ่งของเราจะได้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวขอแยกไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีสรุปนะครับผมในช่วงท้ายคลิปนั่นเองนะครับ อีกบล็อกหนึ่งครับผม เริ่มกันมาที่ซองแรกนะครับ จิมินี่นะครับ ออกคังเอโลโนวาแล้วก็ SP ครับอามาเทโรซึ คางเอโร่ครับผม Royal Paladin คางเอโร่แล้วก็VR ครับผมของ Nova Grabber Nova Grabber ครับ Oracle คางเอโร่แล้วก็คางเอโร่ครับ Oracle Think Tank นะครับผม Oracle Think Tank นะครับNova แล้วก็ Royal ครับ Sosef Royal Paladin นะครับคางเอโร่นะครับ Oracle แล้วก็นี่ SP Elmo ครับ
มันไม่เป็นไรชูรา
ไม่เอา Oracle Think Tank นะครับผม RPG ธรรมดาของ Oracle แล้วก็ Nova แล้วก็เกรดหนึ่งของ Oracle วางผิด คาเงโร่นะครับผมแล้วก็ Nova Grabber คาเงโร่แล้วก็ Waterfall ครับ VR คางเงโร่นะครับแล้วก็ Royal Paladin ครับ Royal แล้วก็ Silent Tom นะครับ Nova Gapper ครับ Nova Gapper คางเงโร่คางเงโร่ครับ Nova Gapper Oracle Oracle SP Royal Paladin Nova Gapper Nova Gapper Oracle Royal Oracle คางเงโร่ Royal แล้วก็Oracle ครับเป็น VR Oracle ครับ Oracle Nova แล้วก็ SP High Dog Breeder ครับ SP เราน่าจะครบแล้วนะ4แบบแล้ว Nova ครับผม Oracle คางเงโร่แล้วก็ Oracle ครับ จะหมดแล้วนะ Nova ครับคางเงโร่ PG Nova แล้วก็ Oracle Oracle จะเยอะนะเยอะมากๆนะครับแบบมันเยอะนะครับ Oracle ครับ Royal Oracle แล้วก็ Oracle ครับ Nova ครับผม Royal Royal แล้วก็ VR นะครับของ Royal นะครับตอนนี้เราน่าจะขาดแค่ ถ้ามันออกก็คือ SVR นะครับRoyal ครับ Nova Oracle แล้วก็ Nova ครับอีก2ซองจะได้ไหมเนี่ย ไอคนหยิบก็นั่งอยู่ข้างๆกูเนี่ย
อืมได้อีกแล้ว
Nova ครับผม Oracle Royal นี่
อ่ะ
มันไม่ใช่ Waterfall โอเค SVR นะครับผม ซองสุดท้ายครับผมOracle นะครับแล้วก็ Kangero Royal เฮ้ย เอลโมมันซ้ำ2ใบว่ะ
เฮ้ย
ครบพอดีเลย
อร่อย
นะครับนะก็อ่ะซองนี้เราโชคดีครับผมได้ SVR นะครับนี่คือ SVR ขออนุญาตซูมให้ดูนะครับนี่คือ SVR นะครับและนี่คือ VR ไหนแป๊บนึงนะชิปเอ๊ะนี่คือ VR นะครับนะก็จะไม่เหมือนกันนะมันจะมีเหมือนลายเซ็นนะครับของสมพงษ์ไม่ใช่มันจะเขียนว่าอะไรเนี่ยKnight of the Light นะครับผม นะครับ Before my sword of the light นะครับก็บล็อกไหนฟุกๆก็จะได้นะครับผมนะจริงๆเราเช็คมาแล้วแหละ carton หนึ่งอ่ะจะมี SVR ของ clan ละ1ใบนะครับต้องยกลังเท่านั้นนะครับแล้วก็ VR จะออกลังละใบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปสรุปนิดนึงนะครับว่าทั้งบล็อกมีอะไรมาบ้างแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อครับผม อ่ะครับผมนะก็สรุปนะครับผมนะในก็ต่อ1บล็อกนะครับก็จะมีในส่วนของตัว SP นะครับผมนะ4ใบนะครับแล้วก็ทุกบล็อกจะได้ VR หมดเลยนะครับนะแล้วมาดูกันตอนนี้เราเปิดไป2บล็อกเราได้อะไรกันบ้างนะครับ Rate นะครับผม SVR ครับเป็น rate พิเศษนะครับผมขอแยกไว้นะครับแล้วก็ SP ครับเราดูแล้วเราโชคดีมากเลยคือ SP รอบนี้มันมีทั้งหมด8ใบเว้ยแล้วเราได้ทั้งหมดอ่ะคือ8ใบที่เราได้คือมันไม่ซ้ำกันเลยนะครับนะก็จะตามนี้เลยนะครับใครที่แบบอยากเช็คว่า SP มีแบบไหนมั่งก็คือเนี่ย8ใบนะครับมี Oracle 3 แบบนะครับมี Arma นะครับเกรด1 Silent Tom Royal มี 2 แบบครับ High Dog Beaster กับตัวนี้นะครับผม Archangelo มี 2 แบบครับมี Elmo กับ Berserk นะครับผมสุดท้าย Ashura มีแบบเดียวนะของ Nova นะครับนะก็ ตอนนี้ ตรงนี้นะครับก็จะมีเท่านี้นะครับสำหรับ SP นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมในส่วนของ ในตัว deck กันนะครับนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของตัว deck นะครับในส่วนของตัวที่เปิดของตัว clan นะครับผม ที่เปิด ของตัว clan นะครับ จะของรอยอนก่อนนี่ VR อย่างที่บอกคือมันการันตีอยู่แล้วบล็อกละ1ใบเราเปิดไป2บล็อกได้2ใบครับโซเซฟนะครับผมเราได้ทั้งหมด3ใบ High Dog Beaster เราได้มา3ใบเช่นกันครับผมจริงๆมี SP ก็ถือว่าครบเลยนะและตัวเรียกเพื่อนครับ4ใบนะครับผม ตัวหมาครับตัวหมาได้4ใบเหมือนกันมารอนครับมารอนนี่ของใช้เลยนะ4ใบครับ2บล็อกถือว่าโอเคนะครับผมผู้หญิงได้4ใบเหมือนกันหมานะครับผมได้4ใบนะครับก็เกือบครบครับและ PG ได้2ใบนะครับนะก็ถือว่าเกือบครบนะครับผมแล้วแต่ว่าจะมีในส่วนของโซเซฟกับ PG เท่านั้นแหละที่ไม่ครบนะครับนะเกรด1เกรดอื่นก็เกือบครบแล้วก็ในส่วนของ VR นิดหน่อยนะครับไม่แย่นะจริงๆนะครับถือว่าได้โอเคอยู่นะครับแล้วก็ Oracle ครับ Oracle จะเป็น Imperial Lotter ครับ VR ได้2ใบอยู่แล้วนะครับอามาเทระสึครับได้3ใบนะครับแล้วก็กวางนะครับผมได้4ใบนะครับ Silent Tom ได้3ใบนะครับแล้วก็ตัวของ ตัวนี้ตัวใช้ Imperial ร่างเกรด2นะครับได้4ใบนะครับ ตัวนี้ได้6ใบนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวขอว่าอนุญาตวางทับนะ ตัวนี้ได้6ใบเหมือนกันนะครับตัวนี้นะได้6ใบเหมือนกันนะครับตัวเปิด top แล้วก็ตัว ride ครับผมได้2ใบนะครับอันนี้ตัวใช้เหมือนกันแต่ว่ามันมี SP ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่จิมินี่ครับจิมินี่ได้มา4ใบเลยนะครับ2บล็อกนะครับแล้วก็ตัวเปิด top ครับ2 top ได้มาทั้งหมด6ใบนะครับแล้วก็ PG ธรรมดาครับ PG ธรรมดาให้มา6ใบนะครับ PG เกรด1นะครับให้มา6ใบเลยแล้วก็สุดท้าย draw PG อยู่ที่2ใบนะครับนะก็ตามนี้นะครับซึ่ง ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับอย่างที่บอกครับคือ rate มันค่อนข้างดีนะครับแล้วเราก็ต้องบอกก่อนว่า SP เราเปิดได้ค่อนข้างฟลุกมากมันมาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดได้พอดีนะครับแล้วต่อไปครับเป็น clan Nova Grapper ครับ Nova Grapper Perfect Riser 2ใบครับอาชูล่าครับ3ใบอีกแล้วแต่ว่าเรามี SP 1ใบใช่ป่ะเป็น4พอดีนะครับ ตัวของสายฮีโร่ครับตัวที่ไม่มี gift ได้มาทั้งหมด6ใบนะครับนะตัวที่มี gift ครับเป็นตัวรองอีกตัวหนึ่งของชุดนี้นะครับของสายฮีโร่นะครับ6ใบเช่นกันนะครับตัวใช้ครับเกรด2ไว้เล่นกับตัวเริ่มให้4เลยนะครับดีมากแล้วก็ หุ่น อันนี้ตัวลุกนะครับให้ 4 เช่นกันนะครับ มุมแมลง 4 ครับผม แล้วก็ตัวตี first turn นะครับ 4 นะครับ 4 ใบเหมือนกัน PG PG ธรรมดา PG เกรด1 4 draw PG 2 ใบครับ ถือว่าโอเคไม่แย่นะครับผมนะ ก็ เกือบครบ 2บล็อกเนี่ยต่อ 2บล็อกคือเกือบครบครับ มาสุดท้ายครับ มาที่คางเงโร่นิดนึง คางเงโร่ก็จะ Waterfall ครับ VR 2 ใบอยู่แล้วนะครับ ตัวรองอีกตัวหนึ่งที่มี grip ครับ 4 แล้วก็ Vortex ครับ 4 Berserk ได้มา 3 ครับ แต่เรามี SP 1 ใบเติมเต็มได้พอดีนะครับ โชคดีจังเลยนะครับ แล้วก็จะมีไอตัว Mini Break Light เมื่อก่อนเรียกอย่างเงี้ยนะครับ 4 ใบ นะครับ แล้วก็จะมีเกรด2ตัวรองอีกตัวหนึ่ง4ใบนะครับเอลโมครับ จริงๆต้องบอกว่าเอลโมค่อนข้างหายากมากนะเอลโมเราโชคดีแล้วติดมา 3 ใบนะครับ แล้วเรามี SP ใบเป็น 4 พอดีครับนะแล้วก็ตัวบูทนะครับบูทใส่คีนะครับมี 4 แล้วก็ตัวเกรด1ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้ใช้ช่วงนี้นะครับ มี 4 เช่นกัน แล้วก็ PG Draw มี 2 นะครับนะโอเค ก็ประมาณนี้ครับผมจริงๆต้องบอกก่อนว่า rate ของชุดนี้นะครับของ ภาค V เนี่ยไม่ดีแล้วก็ไม่ดีแบบดีแบบโคตรๆเลยคือมันไม่มีอะไรดีหรอกถ้ามันจะต้องสุ่มนะครับ แต่มันไม่ได้แย่นะ rate มันดีมากนะครับผม แนะนำจริงๆเนี่ยซื้อไปเปิดสัก2บล็อกก็ได้เพื่อเล่นก่อนใครแบบว่ามี TD อะไรอย่างเงี้ยซื้อสัก2บล็อกไปเล่นก่อนได้นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เราลงคลิปทุกวันนะครับเวลา5โมงเย็นนะครับผมนะแล้วก็ ใครอยากสนับสนุนเราครับผมสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้เพียงเดือน35 บาทครับผมฝากร้านด้วยครับผม TRAP Shop นะครับสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถต่อที่เพจ TRAP Shop ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างเลยอยากได้ VCP อย่างนี้ก็ยังสั่งได้นะครับผมนะยังมีขายอยู่เหมือนกันนะครับ TD ก็ยังมีขายนะครับแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเปิด P นะครับผมในส่วนของ VBT แล้วด้วยนะครับนะติดตามกันได้ครับที่เพจ TRAP Shop นะครับสุดท้ายนี้ฝากเพจเราครับผม VFT by TRAP Channel นะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปของเราสวัสดีครับ